ทำก่อนนะคะ ค่อยดูคำตอบของครูนะ ฟังให้เข้าใจด้วยว่ามันทำอย่างไร เรามาทำบทที่ 10 การนำเสนอข้อมูลค่ะนะคะ ฝึกทำไปพร้อมๆกัน หรือใครทำแล้วก็ทบทวนก็ได้ ไม่เป็นไรได้ความรู้อีกทีนึงนะ ขณะในทะเลค่ะ ขยะ ขอโทษค่ะ ขยะในทะเลนะคะ คือขยะตกค้างที่ไหลลงทะเล เนื่องจากกำจัดไม่ถูกวิธี และขยะจากบนฝั่งเช่นชุมชน แหล่งท่องเที่ยวชายหาด ท่าเรือ แหล่งทิ้งขยะบนฝั่ง รวมทั้งขยะจากกิจกรรมในทะเลเช่น การประมง การท่องเที่ยวทางทะเล การขนส่งทางทะเล ในปีพ.ศ. 2561 จ้ะ พบปริมาณขยะในทะเลของประเทศไทยมีถึง 250,800 ชิ้นดังต่อไปนี้ ปริมาณขยะนะคะ ในทะเลของประเทศไทย พ.ศ. 2561 ค่ะ จำแนกตามประเภทตามนี้นะคะ มีอื่นๆ 8% โฟม 22% นะจ๊ะ หลอดดูด 6% ถุงพลาสติก 41% ก้นบุหรี่ 5% และขวดเครื่องดื่ม 18% นั่นเองค่ะ ที่มานะคะจากกรมควบคุมมลพิษนั่นเอง ขยะที่มีปริมาณมากที่สุดคืออะไร ดูจากในแผนภูมิวงกลมนะคะ มากที่สุดคือถุงพลาสติกนั่นเองค่ะ นะ คือถุงพลาสติกใช่ไหม ดูดิ มันต้อง 41% เลยนะ ถุงพลาสติกใช่ไหม แต่ถามว่ามันมีกี่ชิ้น น้องๆก็ต้องมาแจ้งว่า 41% คือ 11 ส่วนร้อยนะคะ ของขยะทั้งหมดคือเท่าไหร่ คือจำนวนตรงนี้เขาให้มาข้างบนนะคะ 250,800 จ้ะ คือจำนวนตรงนี้นะคะ น้องๆ นะคะ น้องๆก็เอาไปคูณเลยนะคะ 250,800 เมื่อกี้ครูพูด 8,000 หรือ 800 นะ ขอโทษค่ะ เป็น 800 นะคะ ตัดได้ตัดเลยค่ะ นี่ และเราก็ต้องเอาอะไรเอ่ย 2508 จ้า คูณกับ 41 แบบนี้นะคะ ตั้งคูณพร้อมกันไหม 1คูณ8ได้ 8 ได้ 0 1คูณ5ได้ 5 1คูณ2เป็น 2 นะจ๊ะ ต่อไปค่ะ นะ 4 8 3 2 ใส่ 2 ทด 3 นะคะ 4คูณ0ได้ 0 อีก 3 4 5 20 ใส่ 0 ทด 2 4 2 8 9 10 และก็มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ 8 2 8 2 0 1 ค่ะ เอาเป็นว่าครูใส่คำตอบเลยละกันนะ ได้เป็น 102,828 ค่ะ ได้คำตอบเท่าครูไหมทุกคน ต่อไปค่ะ เรามาดูขยะปริมาณที่ทำไมคะ น้อยที่สุดค่ะ คืออะไร อันนี้ไหม ก้นบุหรี่ไหม ก้นบุหรี่นะคะ น้อยที่สุดคือ 5% จ้า นะคะ เป็นก้นบุหรี่นะคะ น้อยที่สุดคือ 5% ก็คือ 5% 5 ส่วนร้อยของอะไรจ๊ะ ของ 250,800 เหมือนเดิมค่ะ แล้วน้องๆก็ตัดกัน 0 0 น้องๆก็จะเหลืออะไรจ๊ะ เหลือเป็น 2508 ใช่ไหม คูณ 5 คูณไปพร้อมครูนะ 5 8 40 ใส่ 0 ทด 4 5 คูณ 0 ได้ 0 4 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 2 10 เป็น 12 แบบนี้นะจ๊ะ ได้เป็น 12,540 จ้า ได้เท่ากันไหมนะคะ ต่อไป เรามาดูว่าขยะประเภทขวดเครื่องดื่มนะคะ และอื่นๆรวมกันเท่าไหร่ ขวดเครื่องดื่มคือ 18 และอื่นๆอีก 8 ให้น้องๆเอาเปอร์เซ็นต์มาบวกกันก่อน เอาเปอร์เซ็นต์มาบวกกันก่อน 18 บวก 8 ได้ 26 ใช่ไหมล่ะ น้องก็ 26 นะคะ เปอร์เซ็นต์ก็ 26 ส่วนร้อย คูณด้วยขยะทั้งหมดค่ะ 520800 แบบนี้จ้ะ ตัดได้ตัดเลย ตัด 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 นะคะ ก็ทดเลยค่ะ 2508 คูณกับ 26 ค่ะ นะ ลักษณะแบบนี้ คูณไปพร้อมกันหรือไม่ คูณไปพร้อมกันดีไหม 6 8 48 ใส่ 8 ทด 4 นะจ๊ะ 6 คูณ 0 ได้ 0 บวกอีก 4 จ้ะ 6 5 30 ใส่ 0 ทด 5 นะคะ 6 2 12 เป็น 18 นั่นเองค่ะ เอาใหม่ 6 2 12 บวกอีก 3 เป็น 15 ต่อไปค่ะ ใส่ 0 จ้ะ 2 8 16 นะจ๊ะ ทด 1 2 2 คูณ 0 ได้ 0 ทดอีก 1 เป็น 3 2 5 10 จ้ะ ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ 2 2 4 เป็น 5 แล้วเอามาบวกกันจ้า ได้เป็น 8 ได้เป็น 0 ทด 1 นะคะ เดี๋ยวนะ 2 8 16 ใส่ 6 ทด 2 8 16 ใส่ 6 ทด 1 2 คูณ 0 ได้ 0 เดี๋ยวนะ ขอดูบรรทัดที่ 2 ที่หลัก 10 นะ ใส่ 0 กันนะคะ 2 8 16 ใส่ 6 ทด 1 2 1 2 2 คูณ 0 ได้ 0 ทด 1 ได้ 1 สิ ครูเห็นที่ผิดแล้ว ดีนะ แก้ทัน <laughs> ได้ 1 นะจ๊ะ 4 6 บวก 4 ได้ 10 ทดอีก 1 ตัวนี้เป็น 2 จ้ะ ได้เป็น 5 และเป็น 6 ค่ะ ดังนั้นใส่คำตอบพร้อมกันค่ะ เป็น 65,208 นะจ๊ะ นะ แบบนี้นะ โอเค เราไปต่อจ้ะมาดูข้อที่3ค่ะ ขยะประเภทโฟมมีมากกว่านะคะ ขยะอะไรนะ ขยะประเภทหลอดดูดเท่าไหร่ โฟมคือ 22 หลอดดูดคือ 6 เอามาลบกันก่อนก็ได้นะคะ 22 ลบ 6 ก่อนว่าได้เท่าไหร่ได้ทั้งหมด 16 ใช่ไหม 16% ก็คือ 16 ส่วน 100 คูณกับมีขยะทั้งหมดกี่ชิ้นนะ 250,800 แบบเนี้ยเหมือนเดิมนะ ก็ตัดได้ก็ตัดเลย ตัด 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 ตัดแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็น 2508 คูณเลย 16 แบบเนี้ยนะจ๊ะ คูณกับ 16 ค่ะ เราคูณพร้อมกันอีกไหม 6 8 48 ใส่ 8 ทด มัน โอเค ขอขยับนิดนึง โอเค 6 8 48 ใส่ 8 ทด 4 นะคะ 6 คูณ 0 ได้ 0 ชัก 4 ออกมา 6 5 30 ใส่ 0 ทด 3 6 2 12 13 14 15 นะจ๊ะ ใส่ 0 ค่ะ 8 0 5 2 ค่ะ บวกกันค่ะ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยน้องๆ 8 2 ทด 1 ได้ 1 ค่ะ เป็น 10 ทด 1 เป็น 4 40,128 นั่นเองค่ะ อันนี้นะ 40,128 ค่ะ แบบนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยละ ต่อไปค่ะ ถ้ามีการรณรงค์ให้นำขยะกลับมาใช้ใหม่ ให้ได้อย่างน้อยร้อยละ10 ของปริมาณขยะทั้งประเภทนั้นๆนะจ๊ะ ขยะประเภทขวดเครื่องดื่มคือตรงนี้นะคะ นี่ ขวดเครื่องดื่ม 18% เนี่ยนะ ควรมีการนำมาใช้ใหม่ประมาณกี่ชิ้น เขาบอกว่าร้อยละ10ที่นำมาใช้ใหม่ใช่ไหมล่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ร้อยละ10ใช่ไหม ที่นำมาใช้ใหม่ ได้เท่าไหร่ ก่อนอื่นน่ะ น้องๆต้องหาขวดเครื่องดื่มก่อนว่าได้ทั้งหมดกี่ชิ้น โดยเอา 18 เนี่ยนะ ส่วน100คูณด้วย อะไรนะ 250,000 ขยะทั้งหมดนะจ๊ะ คำนวณออกมาก่อนว่าได้เท่าไหร่นะ คำนวณออกมาก่อนว่าได้เท่าไหร่ เนี่ย คำนวณออกมาก่อนว่าได้เท่าไหร่นะคะ จากตรงนี้ นะ ได้เป็น 18 คูณกับ 2508 นะจ๊ะ เราก็จะขยับมาทั้งหมด 45,144 อย่างนี้ค่ะ แต่เนี้ยถามมาร้อยละ10ใช่ไหม ร้อยละ10เขาถามว่าใช้ประมาณกี่ชิ้น ร้อยละ10ก็ร้อยละ10ของตรงนี้แหละ ของขยะทั้งหมดอะค่ะ ร้อยละ10ก็คือ10ส่วนด้วย100แบบนี้ คูณด้วยกับขยะนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ขยะขอโทษ ก็คือ ขยะประเภทขวดดื่มตัวเนี้ยนะคะ ก็จะเป็น 10 ส่วน 100 คูณกับ 45,114 แบบนี้นะ ก็เขาบอกให้เราประมาณ ใช่ไหม เราก็ได้เป็น 4 5 1 อันนี้ตัดได้เลย ถูกไหม แล้วก็หาร 10 ก็ได้จะเป็น 4,514.4 หรือประมาณ 4,514 ชิ้นนั่นเองค่ะ ก็จะได้คำตอบข้อนี้แหละ ครูใส่ตรงนี้นะ 4,514 ชิ้นค่ะ และแล้วก็เสร็จข้อนี้เองเนาะ เสร็จแล้ว เขาถามว่าเป็นร้อยละเท่าแบบว่ากี่ชิ้นอย่างเงี้ย แต่เรามีของทั้งหมดไง เห็นปะ อย่างเช่น โฟมมีกี่ชิ้นก็ 22 ส่วน 100 คูณกับ 250,800 แค่เนี้ย ไม่ยากเลยนะคะ อ่านโจทย์ดีๆนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ